ทีนี้มาถึงตัวอย่างกันบ้างดีกว่า เพื่อให้เห็นภาพกันเข้าใจง่ายๆนะครับ ในแต่ละกิจการเองเขามีวิธีการรับรู้รายได้ยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวยกเป็นตัวอย่างดีกว่าเนาะมันจะได้ง่ายๆ ก็อย่างตัวอย่างแรกผมสมมุติให้กิจการวิสาหกิจชุมชนแห่งหนึ่งนะครับก็มีรายรับมีการรับเงินมาจากที่ต่างๆเดี๋ยวผมลองดูว่า recap กับคุณตั๋วดูก็ได้ว่าคุณตั๋วเข้าใจหรือเปล่าว่าที่เมื่อกี้เราอธิบายกันหัวข้อก่อนหน้านี้ว่ารายได้ประเภทไหน นะครับว่าการรับรู้รายได้เนี่ยมันต้องบันทึกยังไง ก็อันแรกสมมติว่าเป็นเงินบริจาคที่เราได้รับมา อันนี้ไม่แน่ใจว่า คุณตั๋วเห็นว่ามันเป็นรายได้หลักหรือรายได้อื่นยังไงฮะ
น่าจะเป็นรายได้อื่นไหม
ถูกต้องครับเพราะว่าวิธีพิจารณาก็คือว่าเราดูว่ารายได้อันเนี้ยเราได้มาจากการประกอบกิจการของเราจริงๆหรือเปล่า
ใช่ไหม เป็นรายได้อื่น ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรายได้อื่นก็คือนอกจากประกอบกิจการทั้งหมด อย่างดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารที่เคยยกตัวอย่างไปอันนี้ก็จะเป็นรายได้อื่นเหมือนกัน
ครับ
นะครับถ้าเขาได้รับจากประกอบ ได้รับจากเอาไปฝากเงินแล้วก็ได้ดอกเบี้ยมาแล้วก็อันสุดท้ายถ้าเกิดเป็นการขายของ
ฮะ
อันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายเนาะก็เป็นรายได้หลัก
รายได้หลักเพราะเราขายให้กับคนอื่น
นะครับ ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆว่าเราจะดูยังไงว่าอันไหนเป็นรายได้หลักอันไหนเป็นรายได้ที่เป็นรายได้อื่นกับอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับเรื่องการรับเงิน นะครับว่าเรามาดูยังไงว่า จุดที่เราจะต้องบันทึก รายได้ทางบัญชีเนี่ยอยู่ตรงไหน อย่างกรณีที่ยกตัวอย่างว่าขายของเป็นเงินสดในกอประกอบธุรกิจขายต้นไม้ถ้าเกิด ขายต้นไม้เป็นเงินสดอย่างเงี้ยก็คือรับรู้ณวันที่ขายแล้วก็ส่งมอบต้นไม้ นะครับแล้วก็มีกรณีที่ในกออาจจะขายต้นไม้ไปแต่ให้เงินเชื่อยังไม่ได้รับเงิน กรณีเนี้ยก็ จะเหมือนกับการขายเงินเชื่อทั่วไปที่เราต้องบันทึกรับรู้รายได้วันที่เราส่งมอบของนะครับแต่ส่วนรับเงินมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกกี่วันก็แล้วแต่ที่เราคุยกับเขา หรืออาจจะเป็นกรณีที่เรารับตัดแต่งต้นไม้ รับเงินมาก่อนเลย 1,200 บาทแต่ต้องไปตัดแต่งให้เขา ทั้งปีเลย12เดือน
อืม
นะครับกรณีนี้การรับรู้รายได้เนี่ยก็ต้องทยอยรับรู้ ปีละ100เดือนละ100บาทไปเรื่อยๆนะครับตามขั้นความสำเร็จของมัน
อืม อืม
นะครับ
ครับครับทีนี้พอมาถึงแบบนี้ผมเข้าใจว่าหลายๆคนพอฟังเรื่องของการรับรู้รายได้มันจะอิงตามการส่งมอบของถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อา
ถูกต้อง
ส่งมอบเมื่อไหร่รับรู้รายได้เมื่อนั้น
ใช่ครับ
อันนี้คือจุดที่เราต้องแยกให้ออกนะครับแต่ถ้าในแง่ของตัวบัญชีเป็นแบบการลงแบบรายงาน
ใช่ บันทึกอย่างง่ายจะบันทึกตามหลักเกณฑ์เงินสดครับ
เงินสด แบบกรณีตัวอย่างแรก
ครับ
อานะฮะซึ่งอันนี้มันมีความสำคัญกับการขยายธุรกิจต่อไปในอนาคตยังไงบ้าง อืม
จริงๆเข้าใจว่าในหัวข้อที่แล้วที่มีการอธิบายว่ารายได้เนี่ยหมุนเวียนมาสุดท้ายจะเป็นความมั่งคั่งของกิจการยังไง
ครับ
อันนี้เข้าใจว่ามีพูดใน session ที่แล้วแล้วนะครับ ว่าถ้าเรายิ่งขายยิ่งขายแล้วเรามีกำไรตัวที่เป็นกำไรมันก็จะทำให้เราสามารถเอาเงินตรงนี้ไปขยายธุรกิจได้ ไปซื้อของมาเพิ่มเพื่อขายได้
ครับ และแน่นอนครับผมเชื่อว่านอกจากทำธุรกิจยังไงให้เรารับรู้รายได้ช่วงเวลาไหนที่เราต้องตรวจสอบสำคัญแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือทำยังไงไม่ให้เงินหรือว่ารายได้ที่เรารับรู้มาแล้วนั้นมันรั่วไหลออกไปเราต้องทำยังไงดีครับ
ครับก็อันนี้เดี๋ยววันนี้ผมยกตัวอย่างการควบคุมภายใน แต่จะเป็นขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับอาจจะสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก
ครับ
ซึ่ง ข้อที่จะพูดเนี่ยค่อนข้างมีความจำเป็น
อืม
อย่างมากนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่หลาย ๆ กิจการเนี่ยอาจจะมองข้าม มาเริ่มข้อแรกนะครับ ข้อแรกเนี่ยจะเป็นการแยกบัญชีของกิจการออกจากบัญชีของเจ้าของ
อืม
อันนี้ผมเจอมาเคสมาเยอะมากว่าใช้บัญชีเดียวกัน เราก็เปิดบัญชีเรามีบัญชีอยู่แล้วอ่ะเราจะทำกิจการเงินก็โอนเข้าบัญชีเนี้ยเข้าออกกับเงินส่วนตัวด้วย สุดท้ายไม่รู้ว่าผลประกอบการกิจการเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเงินก็อาจจะเอาไปใช้ส่วนตัวบ้าง
อืม
อะไรบ้าง
ครับ
นะครับ ก่อนจะเริ่มทำกิจการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราจะเริ่มแล้วแยกบัญชี ขั้นแรกเลยต้องแยกบัญชี
ครับ เราจะได้รู้ว่ากระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาออกยังไงไม่ใช่กระเป๋าขวาก็จ่ายเดี๋ยวก็รับเข้ากระเป๋าขวาจ่ายออกเข้าออกแบบนี้นะ
ใช่ ใช่บางที่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ มี2กิจการใช้บัญชีเดียวกัน
ครับ
ทีนี้งงเลยว่า เอาเงินไปจ่ายที่กิจการไหน
พันเลย
เงินหายไป
อืม
กิจการไหน
อืมเป็นจุดที่ทำให้รั่วไหลได้
ใช่ครับ เป็นจุดที่จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดเยอะที่สุดเลยข้อนี้
นะครับ อืม ครับๆ
นะครับ ข้อถัดไปเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่าเราลงรายการครบถ้วน
ครับ
อย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปนะครับ รายการทั้งรายการขาย แล้วก็รายการค่าใช้จ่ายทั้งหมดลงครบถ้วน เพราะถ้าลงไม่ครบมันก็จะไปกระทบว่าตัวเลขที่เราเห็นก็จะไม่ถูก
อืม
นะครับ การลงให้ครบเนี่ยวิธีการดูว่าลงให้ครบ เราก็ต้องมีเอกสารประกอบการบันทึกบัญชี
อืม
ทุกรายการ อย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างว่ารับเงินจ่ายเงิน ต้องมีเอกสารรับเงินจ่ายเงิน
ครับ
นะครับ มาแนบกับตัวการลงบัญชี
อานะฮะ
ครับ
ทีนี้บางธุรกิจเขามีเขาเรียกว่าอะไรมี การขายของไปปุ๊บได้เงินมาเลย อาเขาเรียกเงินสดใช่ไหม
ครับ ถ้ามีการขายเงินสดเนี่ยก็จะต้องระวังนะครับ
อา
จะต้องมีการตรวจนับเงินสดย้ำว่าทุกวันนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการนำเงินสดเนี่ยที่เราได้รับมาเทียบกับรายการที่เราบันทึกไว้
อืม
สมมุติเราบันทึกว่าเราได้รับมา 10,000 บาท เราต้องมานับเงินสดละว่าเรามี 10,000 บาทไหม
ครับ
คืออันนี้เป็นการควบคุมภายในเบื้องต้นเลยว่าเราต้องเทียบ พอเทียบแล้วเราก็ต้องนำฝากธนาคารทุกวันในบัญชีที่เราแยกจากกิจการ เมื่อกี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วในทุกๆวันเนี่ยเราชน เทียบยอดตรงนี้ฝาก แล้วในทุกๆเดือนเราก็จะดึง statement มาดูว่า ในบัญชีที่เราลงอย่างเมื่อกี้ในตัวอย่างครับของเดือนมกราคม
อืม
ว่าจะต้องมี เงินเท่าไหร่ นะครับ เงินสดสุดท้ายเท่าไหร่ แล้วก็มาเทียบกับใน statement ว่าตรงกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการควบคุมที่ไม่ให้เงินรั่วไหล
อืม อืมครับเพราะว่า
นะครับ
statement เขาก็จะสรุปนะสิ้นเดือนอยู่แล้ว
ใช่
แล้วสิ่งที่เราลงบันทึกไว้
ใช่
สุดท้ายมันต้องตรงนะ
ใช่ มันต้องตรงกันทุกเดือนครับแต่เชื่อว่าถ้าเริ่มทำใหม่ๆเนี่ย
<chuckles> ครับ
น่าจะอาจจะมีไม่ตรงบ้าง เพราะว่าอาจจะมีเอาเงินไปใช้ตรงนู้นตรงนี้กลับบ้านแวะซื้อก๋วยเตี๋ยว
ครับ อืม
เอาเงินออกไปใช้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะ ค่อยๆทยอยฝึกนะครับ ฝึกว่าเราจะลงทุกอย่างที่เกี่ยวกับกิจการแย
ครับครับ
กจากส่วนตัวให้หมด
ผมถามคำแนะนำแบบนี้ในฐานะคนที่คลุกคลีในวงการอยู่แล้วบางวิสาหกิจเพื่อสังคมผู้ประกอบการเพื่อสังคมเขาใช้วิธีการไปเปิดบัญชีแยกออกมาเลยอันเนี้ยเราแนะนำไหม
แนะนำครับแนะนำว่าควรจะแยกออกมาเลย
อา แยกบัญชีออกมาเลย
ใช่
ถ้าสมมุติธุรกิจนั้นเขามีการทำกิจการอาจจะ หลายแบบอย่างเช่นการขายสินค้าและบริการอันนึงขายบริการอันนึงขายสินค้าแต่ว่าถ้าเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมเดียวกันจริงๆมันควรต้องแยกไหมหรือจริงๆแล้วแต่ธุรกิจเลย
จริงๆต้องบอกว่าตัวบัญชีเงินสดเนี่ยไม่ต้องแยกอยู่กิจการไหนก็มีบัญชีเงินสดเดียวก็ได้ แต่ว่ารายการบันทึกเมื่อกี้ที่รายได้ว่าจะบันทึกยังไงเนี่ยต้องแยกเพื่อให้เรารู้ว่าผลประกอบการของการขายสินค้า หรือผลประกอบการของการให้บริการของเราเป็นยังไงบ้าง
อา
นะครับ แล้วในแต่ละคนที่ดูแลเรื่องบริการก็เทียบเงินแล้วก็ฝาก นะครับ ฝั่งคนที่ดูการขายสินค้าก็เทียบเงินสดที่ได้รับ แล้วก็นำไปฝาก
อืม
นะครับอันนี้ย้ำว่าต้องฝากทุกวันนะครับ
นี่ครับ ครับฝากทุกวันต้องแยกกระเป๋าด้วยนะ
ครับรับรองว่าถ้าไม่
อา
ทิ้งไว้ 2-3 วัน เงินจะเริ่มไม่ชนกันแล้วครับยอดจะไม่ตรงกันแล้วฮะ
ครับ ซึ่งอันนี้สำคัญนะเป็นพื้นฐานที่สำคัญแล้วมันจะทำให้เราเห็นสภาพของกิจการของเราจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้ว ยังมีเงินพอในการเข้าไปลงทุนอื่นๆหรือเปล่าชักหน้าแล้วถึงหลังหรือเปล่า
ใช่ครับ
อย่างงี้นะครับทีนี้มาสรุปกันบ้างดีกว่าย่อยให้เห็นง่ายๆว่าวันนี้เราพยายามที่จะชี้ความสำคัญกับเรื่องอะไรบ้างโดยเฉพาะในขาของรายรับหรือว่าการทำความเข้าใจกับเรื่องของรายได้เนี่ยแหละ
ครับ เดี๋ยวผมขอสรุปตามหัวข้อที่เราพูดคุยกันมา อันแรกก็จะเป็นประเภทของรายได้อย่างที่ย้ำไปก็จะมีรายได้หลักกับรายได้อื่น
ครับ
รายได้หลักก็เช่น รายได้จากการขายหรือให้บริการ ตามกิจการของเราว่าเราทำอะไรนะครับ ส่วนรายได้อื่นก็คือรายได้นอกเหนือจากรายได้หลักทั้งหมด แต่อย่าลืมว่าเงินที่ได้จากเจ้าของอันนี้ไม่ถือเป็นรายได้นะครับ ในหัวข้อที่2เราพูดถึงเรื่องการรับเงินกับการรับรู้รายได้ ซึ่งก็ชี้ให้เห็นว่ารับเงินกับการรับรู้รายได้เนี่ยไม่เท่ากันนะ รับรู้รายได้เน้นย้ำว่าเมื่อส่งมอบหรือเมื่อให้บริการ นะครับส่วนการรับเงินขึ้นอยู่กับว่าธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจแบบไหนแล้วไปคุยกับทั้งผู้ซื้อผู้ขายได้แบบไหนนะครับ
ครับ
ในเรื่องการบันทึกบัญชี ก็แค่จะเน้นว่าต้องบันทึกให้ครบพร้อมเอกสารประกอบบันทึกบัญชีทั้งหมดนะครับเพื่อเราจะได้ตรวจเช็คความถูกต้องได้ แล้วก็การควบคุมภายในขั้นพื้นฐานในหัวข้อสุดท้าย ก็จะมีสำคัญที่สุดเลยก็แยกกระเป๋านะครับกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวากระเป๋าของกิจการกระเป๋าของตัวเราเอง ครับแล้วก็มีการเทียบเงินสดที่ได้รับทุกวันหรือรายการขายที่ได้รับทุกวันกับเงินที่ได้รับจริง นะครับแล้วนำฝาก ทุกวัน
อืม
ครับ
ครับ ต้องย้ำว่าทุกวันนะ ต้องมีความสม่ำเสมอด้วย เพราะว่าในขาของรายรับจริงๆ พอพูดถึงเรื่องของเงินสดเนี่ย การบริหารเงินสดนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ มันจะทำให้ธุรกิจของเราสามารถที่จะต่อยอดขยับขยายไปได้ เห็นสภาพจริงๆของธุรกิจว่ารายรับของเรามาจากช่องทางไหนยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเรามีกำไรเท่าไหร่เราก็จะได้พิจารณาว่าเราควรจะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนต่อหรือเราจะต้องพิจารณาทำอะไรกับธุรกิจของเราครับ
อา ครับ ครับ นะครับ อย่างที่เราคุยกันนะครับ อันนี้เป็นแค่ขาของรายได้เท่านั้น แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าธุรกิจของเรากำไรขาดทุน แน่นอนยังมีเรื่องของรายจ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวหัวข้อหน้าครับ จะคุยกันกับหัวข้อ SE กับบัญชีรายจ่าย ทำความเข้าใจเชิงลึกว่าอะไรคือรายจ่าย แล้วรายจ่ายนั้นอะไรเป็นต้นทุนของเราจริงๆของกิจการ อะไรเป็นต้นทุนที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญนะฮะ แน่นอนว่าจะทำให้เราเห็นสุขภาพของตัวธุรกิจของเราจริงๆนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณปิติภัทรครับ และคุณผู้ชมครับสามารถติดตามรับชมหัวข้ออื่นๆได้เพิ่มเติมนะครับ กับ SET SE101 Online Offering เรียนคิดเรียนรู้เรียนทำการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคม ผ่านทางเว็บไซต์ www.setsocialimpact.com หรือว่า Facebook Fanpage Set Social Impact นะครับ หัวข้อหน้าจะน่าสนใจขนาดไหนฝากติดตามกันด้วย วันนี้ผมรวมทั้งคุณปิติภัทรลาไปพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ